อสบายดีท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็สีมาอ่าลบแอคเคาท์เนาะหรือว่าลบมิวเก่าเนาะที่ว่าโดนตรวจสอบเนาะลบตั้งใหม่เนาะอันนี้คือเขาสิเขาหลบอ่าโทรศัพท์เทคโนปกเจ็ดเนาะ p กเจ็เนาะนี่เทคโนปกเจ็ดเนาะโอเคเนาะให้เขาเข้ามาเลย ตังคานะกดใส่ตังคาแล้วเลือลงเนาะสีให้เบิ่งไก่ๆซะเนาะเลือลงหาคำว่ารหัสผ่านและบัญชีเนาะกดใส่เลยรหัสผ่านและบัญชีหลังจากนั้นให้เราเลือกสองตัวนี้เนาะให้ลบออกสองตัวนี้กดใส่เลยเนาะหลังจากนั้นก็นำบัญชีออกเลย หลังจากนั้นให้กดนำออกเลยเนาะทึบอ่าตัวนี้คือกันเนาะโอเคโอเคกดตรุมเนาะนำออกเลยเนาะหลังจากเขานำออกแล้วเรียบร้อยเนาะให้เขามาตั้งใหม่ให้กดออกเลยเนาะตั้งใหม่แล้วเข้าสิบบตั้งผ่านตัวนี้เนาะตั้งผ่านตัวนี้คือบตั้งเนาะถ้าตั้งผ่านตัวนี้ก็คืออ่าระบบมันจะตรวจสอบอีกเนาะ สมมุิว่าเนาะเดี๋ยวเขาให้เบิงนะ่งเนาะคือสมมุิว่าสิตั้งผ่านตัวนี้เนะาะบ่ให้ตั้งผ่านตัวนี้เนาะให้มาตั้งผา่านเบราว์เซอร์เนะาะเบราว์เซอร์เนะาะเบราว์เซอร์ตัวนี้เนะาะเบราว์เซอร์ตัวนี้อ่ากดใเลยเนาะมาตั้งผา่านเบราว์เซอร์ตัวนี้เด้อทุกคนอ่าสำหรับผู้ใดที่ติดปัญหาแบบนีนะ้เนาะหลังจากนั้นให้มากดใส่อ่าปุ่มลายๆนี่นะเนาะแล้วมากดใส่คำว่า Gmail เนาะ เห็ดคลิป <c oughs> ไปก่อนนานนี่ล้วเพิ่นว่าโอ้โบอแจ้งปันไดเนาะก็เลยมาเห็ดใหม่อีกเชื่อหนึ่งเนาะคลายๆกันอ่าแล้วมากดใส่สางบัญชีอ่าส,สำหรับการใส่งานส่วนตัวของสันเนาะให้กดใส่ตัวนี้อ่าได้ทั้งวิธีสมัครมิวเลยเด้อตัวนี้เนาะอ่าหลังจากนั้นให้มากดใส่เลยเนาะอันนี้เขียนซื่อเนาะเขียนซือ่อ สื่อเจ้าของโทรศัพท์อะไรเนาะอันนี้สิใสวันนอนหน้าใกล้บ้านเนาะสมุิว่าสือแบบนี้เนาะแล้วก็กดถัดไปเนาะกดถัดไปคลิปนี้คือสีบลได้ตัดเลยเนาะอัดแบบสดๆแล้วก็ลงเลยเนาะอันนี้เลือกได้ตามใจเนาะเลือกได้ตามใจอันนี้ปีปีเกิดเนาะก็คือให้มันฮอด18ปปีขึ้นไปเนาะ ใส,ส,นะส่สองพันก็หอนไดสิบแปดปีเนาะสองพันสองพันก็ได้สองพันเนะาะหลังจากนั้นก็เลือกเพศเพศนี่เลือกได้ตามใจเนาะเพศรยิงเพชรใส่เลือกได้เนะาะหลังจากนั้นก็กดถัดไปเนาะอันนี้ระบบเขาจะมาให้เลือกนะเนาะเราเลือกตัวเทิงก็ได้จำใสนะ่เนาะแล้วก็กดถัดไปอ่ารหัสเนาะรหัสนีด รหัสนี้ตั้งได้ก็ได้เนาะแต่ว่าเอาสิตั้งแบบนี้เนาะอ่าใส่ตัว Q เนาะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนาะแล้วก็ตามด้วยตัว S เนาะนี่เนาะตัวลุมก็คือกันเนาะตั้งรหัสยืนยันเนาะ Q หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนาะ แล้วก็ใส่ตัวแอดนี่เนาะหลังจากนั้นแล้วก็กดตัวนี้ไปเนาะแล้วก็มากดถัดไปเลยเนาะตัวนี้ก็คือเพิ่นบ่ได้ให้ยืนยันด้วยเบอร์เนาะให้ยืนยันดยมีวถ่าย,ยืนยันดยเบอร์ก็ตีเบอร์ใส่เนาะอันนี้คือยืนยันดยมวเนาะมีมวเก่าตั้งก่อนหน้านี้แล้วเฮาเอามาใส่เลยเนาะถ้าผู้ใดบ่มีมวก็เขียนมวตตเฮาตั้งก่อนหน้านี้ใส่ก็ได้เนาะ อันนี้เขามีมิลเก่าเขาก็เลยสิใส่มิลเก่าเนาะ k t l เนาะ j เ <c oughs> ม็ด vcp อันนี้คือมิลเก่าเขาเนาะ vcp อันนี้คือซุ้มใหม่บึง่งเนาะมันจะจอใน่นนึงเอาเข้าใกล้ๆเนาะส0 2 2คล้ายคลคริปโตก่อนหน้านี้แหละแต่ว่าต่างแต่ว่ารุนโทรศัพท์เนาะ ว่าคลิปก่อนหน้านี้ถ่ายไกลผลมันบกแจงเนาะหลังจากนั้นแล้วก็ให้กดไปเลยเนาะอ่าตัวนี้ใส่มิวเจ้าของก็ได้เนาะบทจําเป็นสคือตามคือแอดก็ได้เนาะอ่ากดถัดไปเนาะกดถัดไปแล้วเลื่อนลงตัวนี้เนาะเลื่อนลงแล้วกดใส่ว่าฉันยอมรับเนาะนี่เนาะสีออกมาไกลๆเนาะฉันยอมรับ หลังจากนั้นก็รอเนาะนี่จะเด้งมาหนานี่เนาะแลยไฮกดอ่าเปิดเลยเนะาะหลังจากเข้าเปิดแล้วลยก็รอหน่อยนึงเนาะรอหน่อยนึงมันเด้งมาหนานี่แล้วก็กดย้อนกลับเนาะย้อนกลับบาตรหนึ่งแล้วมากดใส่สามขีดเนาะสามขีดแล้วมาจําใส่อามิวตัวนี้เลยเนาะอ่าสีอาเขาวๆ,ๆเนาะยันเห็นเนาะนีเนาะ จำใส่เลยแล้วมากดนิ่นนิ่นใส่ตัวนี้เนาะนิ่นแล้วลากเนะาะลากแล้วให้คัดลอกไว้เนาะคัดลอกไว้รหัสห้องกระจื้แล้วเนะาะหลังจากนั้นให้มากดอ,ออกเลยเนาะกดปุ่มกลางนี้ออกเลยแล้วมากดใส่พิสโตตัวนี้เนะาะแล้วลงซื้อลงซื้อเขาใส่เลยเนะาะหลังจากนั้นก็รอรอ อีกหนึ่งเนาะอ่าหลังจากมันมาแล้วนี่เดี๋ยวสิเอาเขาไก่ให้เบิ่งเนาะให้กดเน้นไว้เนาะแล้วก็วางวางตัวเขาก็ปีเมื่อกี้นี้แล้วก็กดทัดไปเลยเนาะอ่ารหัสก็คือตัวเขาตั้งเมื่อกี้นี้แหละเนาะตัวคิวยายอ่าผู้ใดตั้งในไรก็ใส่ในนั้นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล, add, นะแล้วกดแอดเนาะแล้วกดถัดไปเนาะหลังจากนั้นเราก็รออ่านะมาแล้วเนาะฉันยอมรับเลยตัวนี้เนาะอันนี้คือหอาบริสไซ่ภักาลาวเนะาะถ้าใส่ภาษาลาวมังสิเป็นอีกแบบหนึ่งใส่ภาษาภษไทยตัวนี้เนาะ,ะหลังจากนั้นรอเนาะอ่านะมันกําลังประมวลผลเนาะ หลังจากนั้นมาแล้วเนาะไอเฮากดว่า,าไม่ต้องเปิดเนาะบบต้องเปิดสํำห้องข้อมูลเนาะหลังจากนั้นาการตั้งค่าตัวนี้เนาะให้เฮากดข้ามไปได้เลยเนาะเฮาบบต้องตั้งเนาะเพราะว่าบัญชีเฮาบบได้ทําการเหตุยังนะเนาะเฮาก็ต้องอกดข้ามไปแล้วกดเพิ่มเติมอยอมรับเลยเนาะตัวนี้เนาะกดยอมรับ หลังจากนั้นแล้วก็รนะอเนาะยิงตามอินเทอร์เน็ตเนาะไวสาก็ะเนขึน้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตหลังจากมาแบบนนี้แล้วก็กดส่ว่ายอ,อมรับเนาะหลังจากนั้นเลรอแบนี้นี่เนาะคือมาแบบนนี้คือได้เลยเนาะหลังจากนั้นเ้าอยากเห็นยังแบบนี้นอัปเดตเนาะอัปเดตยังก็กไดเนาะเป็นะอัปเดตเกมฟรีไฟล์เพราส่วนใหญ่เนาะติดปัญหาแบบนี้ หรือว่าสิอนะัปเดตเฟซบุ o กเนาะก็ได้เนาะนี่ปัญหามันก็นคือมันสิเขาเพสโต้โบได้เนะาะเขาแล้วสิตวรวจสอบกับ YouTube ก็เขาโบได้เนะาะสำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปจนจบเนาะเบิ่งไว้เป็นแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์เนะาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้เบิง่งในคลิปต่อไปเนะาะขอบใจหลายๆ